การเป็นรัฐบาลรักษาการของคณะรัฐมนตรีของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะต้องหมดสภาพไปตามมาตรา 127 ตามที่มีทีมกฎหมายของพรรคประชาธิปัตย์กำลังที่จะยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญได้มีการวินิจฉัยเรื่องนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนอย่างไรนะครับฟันธงคืนนี้จะพูดคุยกับท่านอุดมมั่งมีดีนะครับท่านเป็นอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีการวมทั้งเป็นอดีตอธิบดีศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับ
ครับผมยินดีครับ
ตอนนี้ท่านเกษียณไปนานแล้วยังฮะ
3 ปีแล้วครับ
3 ปีแล้วนะครับถ้าดูตามข้อกฎหมาย
ครับ
จะบอกได้ว่าได้ไหมครับว่าในขณะนี้เนี่ยสถานะของรัฐบาลรักษาการของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย หมดอายุไปแล้วตามมาตรา 127
ก็ขอกราบเรียนว่า ก่อนอื่นเราต้องดูกฎหมายทั้งระบบซะก่อน
ครับ
เราต้องดูในขั้นต้นว่าที่ นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีรักษาการอยู่ในขณะนี้ มันเนื่องมาจากการยุบสภา
ใช่ครับ
การยุบสภาเนี่ย มีกฎหมายบัญญัติไว้โดยเฉพาะ ในมาตรา 181 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปัจจุบันเนี่ยว่าคณะรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่ง
ครับ
ต้องอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่จะเข้ารับหน้าที่
ครับ
เนี่ยบังคับเลย
อันนี้คือมาตรา 181
181 บังคับร้อยเลย
ครับ
ถ้าหากว่า เขาต้องการให้พ้นจากตำแหน่งเมื่อ ครบ
สาม
30 วันหลังจากวันเลือกตั้ง
เลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์
2 กุมภาพันธ์
ครับ
เขาก็ต้องบัญญัติเอาไว้ เขาก็ต้องบอกให้เห็น แต่ทำไมเขาต้องบอกว่าให้อยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่จะรับหน้าที่
ครับ
ก็ต้องปฏิบัติตามนี้ ถ้าเผื่อพระท่านนายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งไม่ปฏิบัติตามมาตรานี้ ก็ย่อมมีความผิดไม่ปฏิบัติขัด ถ้าออกหรือไม่อยู่ ก็ ฝ่าฝืน ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรานี้ต้องถูกถอดถอน
ครับ
แล้วเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ จะมีความผิดตาม
ครับ ครับ
ประมวลกฎหมายยามาตรา 157 อีกต่างหากด้วย
ครับถ้าอย่างนั้นแสดงว่ามาตรา 127 เนี่ยใช้ไม่ได้ในกรณีที่ไม่สามารถที่จะ จัดการเลือกตั้งได้ให้มีสสไม่น้อยกว่าร้อยละ 95แล้วก็ไม่สามารถที่จะเปิดประชุมสภาได้เพราะว่าสสไม่ครบเพราะงั้นมาตรา 127 เนี่ยจะใช้อ้างมาพูดถึงเรื่องของความหมดสภาพของการเป็นรัฐบาลรักษาการนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่มีความชอบธรรมเลย
ไม่ได้เลยแล้วฮะ
การอ่านกฎหมายต้องอ่านทั้งฉบับหรือถึงจะรู้เจตนารมณ์ของเขา มาตรา 127 นั้นน่ะเขาบอกว่าให้เรียกประชุม รัฐสภา
หลัง30 วัน
30 วัน
หลังจาก
หลังจาก
วันเลือกตั้ง
วันเลือกตั้ง
ครับ
คือโดยปกติมันก็น่าจะเสร็จ
ครับ
มันก็น่าจะทำได้ และกกต.ชุดอื่นๆเขาก็ทำกันมาได้
อืม
มีวิธีการที่จะทำได้
ครับ
แต่เผอิญชุดนี้มันมีเหตุพิเศษ
ก็เกิดมีความขัดแย้งทางการเมือง
มีอะไรตาอะไรก็สุดแล้วแต่เถอะ
ครับมีความขัดแย้งทางการเมืองก็
แต่ว่ากฎหมายไม่ได้บอกว่าให้พ้นจาก หมดความชอบธรรมหรือหมดหน้าที่ที่จะต้องนั่นกลับต้องดูกระบวนการต่อไปว่า
ครับ
เมื่อการเลือกตั้งที่กกต.มีหน้าที่รับผิดชอบเนี่ย กกต.จะต้องดำเนินการต่อไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 93 วรรคสุดท้าย
มาตรา 93ก็ครับ
คื อองค์ประกอบของ สภาผู้แทนราษฎรเนี่ย มาตรา 93 กำหนดไว้ว่า
ครับ
ประกอบด้วย
ครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขต
อืม
มีทั้งหมด500คน
ครับ500คน
แบบแบ่งเขตเลือกตั้ง
ครับ
375คน
ครับ
ส่วนแบบบัญชีรายชื่อ125คน
ครับ
วรรคแรกบัญญัติไว้อย่างนี้นี่คือองค์ประกอบของการเป็นสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
แต่วรรคสุดท้ายก็บอกไว้อีกว่า ถ้ามีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นให้ทำให้การเลือกตั้งทั่วไปไม่ว่าครั้งใด ทำให้ได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ครบ500คน
หรือไม่ครบ90ไม่
ไม่ครบเต็มจำนวนตามวรรคแรก
หรือ อ่า อ่า
แต่ว่าถ้ามีจำนวน เกินกว่า
อ๋อครับ
95% ของจำนวน500คนนี่
อืม
คือ
ครับ
475ก็สามารถที่จะ ก็ให้ถือว่า จำนวน
เปิดประชุม
95 95% หรือ 95% นั้น
ครับ
เป็นจำนวนที่สามารถเปิดประชุม สภาได้
ครับ
ตามกำหนดในมาตรา 127
แต่เมื่อไม่สามารถที่จะมีสสได้เกินกว่าร้อยละ95นั่นหมายถึงว่าต้องไปดูในวรรคท้ายของมาตรา 93อีก
ต้องดูของวรรคท้ายเพราะเป็นกระบวนการที่รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ว่าวิธีเลือกตั้งนั้นให้ทำอย่างไรบ้าง
ครับ ซึ่งในวรรคท้ายของมาตรา 93เนี่ย
วรรคท้ายกำหนดไว้ว่าถ้าไม่ครบ
ครับ
95% ก็ให้กกต.จัดการเลือกตั้งต่อไป
จนครบ
จนกว่าจะครบจำนวน
อ๋อ
ภายในกำหนด180วัน
ครับครับนั่นหมายความว่า ถ้ายังไม่ครบร้อยละ
ก็ยังเปิดประชุมสภาไม่ได้
95 ไม่ได้เมื่อเปิดประชุมสภาไม่ได้
ไม่ใช่ความผิดของฝ่ายรัฐบาลรักษาการ
รัฐบาลรักษาการ อ๋อ
เป็นความผิดของกกต.ในการที่ต้องรับผิดชอบ
ครับ
ในการจัดการเลือกตั้ง
อืม
ความจริงนั้นน่ะ กฎหมายเนี่ยมีกำหนดเอาไว้อีก
อืม
ว่าความรับผิดชอบของกกต.เนี่ย ในพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
ก็บัญญัติเอาไว้ในมาตรา 29 ว่าห้ามไม่ให้กกต.หรือกกต.จังหวัด หรือผู้อำนวยการจังหวัดและอนุกรรมการกระทำการอันมิชอบโดยหน้าที่
อืม
เพื่อเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัครหรือพรรคการเมืองใด
ครับ
ในการเลือกตั้ง
อืม
หรือกระทำการหรือละเว้นกระทำการโดยทุจริตหรือประพฤติมิชอบ
ครับ
ในการปฏิบัติหน้าที่ในการดำเนินการเกี่ยวกับการเลือกตั้ง หรือในการออกเสียงประชามติ
ครับ
ถ้าฝ่าฝืนมาตรานี้มีโทษ ตามพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการเลือกตั้งมาตรา
อืม ครับ
45 จำคุก1 ปีถึง10 ปีปรับ 20,000 ถึง
อืม
200,000 บาท
ครับ
และให้เพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง 10 ปี
ครับ แต่ว่าปัญหาของการที่ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้เป็นปัญหาเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองที่เป็นอุปสรรคต่อการจัดการเลือกตั้งของกกต นั่นหมายถึงว่าไม่ได้เข้าข่ายในเรื่องของการ ของประเด็นความผิดของกกต
อ้าวเดี๋ยวมีอีกมาตราหนึ่ง
ถูกไหมฮะ ครับ
นอกจากกฎหมายว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งเขากำหนดความรับผิดชอบของ
อันนี้คือความรับผิดชอบของกกต
กกต. ไว้แล้วนะ
ครับ
พระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการได้มา ซึ่งสมาชิกวุฒิสภาก็บัญญัติไว้ในมาตรา 20 อีกห้ามไม่ให้ กกต.เลขาธิการกกต.หรือผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดหรือกกต.จังหวัด ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดหรือกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งผู้อำนวยการเลือกตั้ง
อืม
ประจำหน่วยเลือกตั้ง
ครับ
หรือกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือผู้ใดก็ตามที่มาช่วยเหลือในงานเลือกตั้งเนี่ยถ้าจงใจไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำการอื่นใดเพื่อขัดขวางไม่ให้การเป็นไปตามกฎหมายประกาศระเบียบหรือคำสั่งของกกต.
ครับ
มีโทษตามมาตรา 137 จำคุก1
อืม
ปีถึง10 ปีปรับ 20,000 ถึง 200,000 และศาลเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด10
ครับ
ปีด้วย
อืมครับ
เขียนในลักษณะที่เป็นกำหนด ภาระหน้าที่ของกกต.ไว้
อืม
เพราะกกต.นั้นน่ะ ในรัฐธรรมนูญมาตรา 235 วรรค 2บอกว่าให้ประธาน
ครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้ง
ครับ
มีหน้าเป็นผู้
รักษาการ
รักษาการ
ในพระราชกฤษฎีกา ใช่ไหมฮะใน
เป็นผู้รักษาการตามพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการได้มา ซึ่งสมาชิกวุฒิสภา
ครับ
และเป็นผู้รักษาการพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าในพรรคการเมืองกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าในคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ครับ
ประกอบรัฐธรรมนูญว่าในการออกเสียงประชามติและการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นและเป็นนายทะเบียนพรรคการเมือง
ครับ อืม
ภาระการรับผิดชอบในการเลือกตั้งมันอยู่ที่กกต.ไม่ใช่อยู่ที่รัฐบาล
ดังนั้นอายุ
เพราะฉะนั้นการที่เขาการเลือกตั้งมันมีปัญหาแต่กกต.ต้องตรวจสอบว่ากกต.ใช้ความสามารถภาระหน้าที่ของตัวตามที่กฎหมายกำหนดไว้เนี่ยครบถ้วนกระบวนการในการดำเนินการเพื่อจัดการเลือกตั้ง
ครับ อืม ครับ
ให้เป็นไปโดยเรียบร้อยหรือยัง
ซึ่งสรุปก็คือว่าไม่ได้มีผลต่อการสิ้นสุดลงของการเป็นรัฐบาลรักษาการ
ไม่มีเหตุผลเกี่ยวพันกันเลยไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่ได้เกี่ยวกัน อ๋อครับครับเพราะว่ามาตรา127มันจะต้องไปเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะต้องมีสสครบตามที่กฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนด
ต้องดู หมายถึงว่าสามารถที่จะมีครบจำนวนตามที่จะเปิดสภาได้
ครับ ซึ่งเป็นหน้าที่ของกกต
จึงเป็นหน้าที่ของกกต.จะต้องจัดการหามา
ต้องมาทำให้ครบ ทีนี้เมื่อหามาไม่ครบรัฐบาลรักษาการก็อยู่ต่อไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ
ต้องอยู่ต่อไปเพราะมาตรา181บอกแล้วเนี่ย ต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีใหม่เข้ามารับปฏิบัติหน้าที่
ครับ ทีนี้ในประเด็นข้อกฎหมายอื่นๆโอเคถ้าอาจจะไม่เข้าข่ายโดยตรงในมาตรา127 ถ้ามาดูในแง่ของมาตรา68นะครับ
ครับ ครับ
การที่รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลรักษาการและอยู่ในท่ามกลางที่ไม่สามารถบริหารประเทศได้
ครับ
ไม่สามารถที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับประชาชนอยู่อย่างเย็นเป็นสุขได้เนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นความล้มเหลวในการเป็นรัฐบาลรักษาการจะมีการเข้าชื่อ 20,000 รายชื่อเพื่อจะถอดถอนหรือให้พ้นไปจากการเป็นรัฐบาลรักษาการอันนี้กระทำได้ไหมครับ
ไอ้นี่กฎหมายมันไม่ได้ว่าไว้ แต่ว่ามันคนละเหตุกับการยุบสภา
ครับ
ถ้าหากจะเอาเหตุอื่นๆมาดำเนินการถอดถอน ก็ต้องว่าไปโดยเหตุอื่นถ้าไม่ใช่รัฐบาลรักษาการก็เอาเหตุที่ว่าอีกอย่างหนึ่งนะนอกเหนือจากการเลือกตั้งเนี่ย มาพูดได้
ครับอันนี้
ไม่จำเป็นต้องเป็นรัฐบาลรักษาการ
ครับถ้าใช้เหตุในเรื่องของความล้มเหลวในการบริหารประเทศ
ครับ
ทั้งในเรื่องของการคอร์รัปชันเรื่องทุจริตโครงการรับจำนำข้าวเรื่องของการไม่สามารถที่จะบริหารประเทศได้ด้วยความไม่สงบที่เกิดขึ้นเนี่ยอันนี้ก็สามารถทำได้ต่อรัฐบาลรักษาการใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ คือทำแต่รัฐบาลเขาก็มี เรายังฟังข้อเท็จจริงอย่างนั้นไม่ได้
ครับ
เพราะรัฐบาลก็ต้องมีเหตุผลในการที่จะต้องชี้แจงว่าไอ้ที่เขากล่าวหาว่าไม่มีความสามารถในการรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองให้มีขื่อมีแปรอยู่ได้
อืม
หรือว่าประชาชนไม่ได้รับ
อืม
ความ
เป็นธรรมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องสู้กัน
อ๋อฮะ
ไม่ใช่เรื่องจะมาชี้ขาดกันง่ายๆ
ครับครับแม้แต่เรื่องของรัฐบาลรักษาการที่
มันคนละเรื่องกับ การยุบสภา
ครับถ้าอย่างนั้นโอกาสหรือว่า สิ่งที่จะสามารถทำให้รัฐบาลรักษาการต้องพ้นไปจากความเป็นรัฐบาลรักษาการมัน จะมีอะไรบ้างครับที่จะสามารถทำให้รัฐบาลรักษาการต้องพ้นไปจากการเป็นรัฐบาลรักษาการ มันจะต้องเข้าข่ายหรือว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้าง
ไม่มีกฎหมายกำหนดไว้เลย
เหรอฮะ
ครับ กฎหมายกำหนดกำหนดในมาตรา181ชัดๆว่าต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่า คณะรัฐมนตรี ชุดใหม่จะเข้ามา ปฏิบัติหน้าที่
อืม
ถ้าหากว่าไม่อยู่สิ
อืม
ตัวจะต้องถูกเล่นงาน
ครับอาจารย์จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของมาตรา181ถ้าเราดูจากถ้าตีความ
ครับ
จากตัวอักษรก็เป็นอีกอันหนึ่งแต่ว่าในเจตนารมณ์จริงๆของ181เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ต้องการอะไรฮะต้องการที่จะ ให้รัฐบาลรักษาการอยู่ต่อไปยังไงเหตุผลที่ต้องมีรัฐบาลรักษาการแน่นอนเรื่องของความต่อเนื่องการบริหารประเทศใช่ไหม
ใช่แล้วประเทศชาติจำเป็นต้องมีรัฐบาลจะขาดรัฐบาลไม่ได้
ครับ นี่เป็นเหตุผลสำคัญครับแต่ว่าถ้าหากว่า
เขาถึงกำหนดเอาไว้อย่างนี้
กลไกของการได้มารัฐบาลใหม่มันยังไม่สมบูรณ์มันยังชักช้าอยู่เงี้ย
ก็ต้องเล่นงานฝ่ายที่ย่อหย่อนในการปฏิบัติหน้าที่กฎหมายมันมีอยู่แล้วตามที่ผมอ่านให้ฟังเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ถ้าดูว่ากกต.ไม่สามารถหรือไม่เจตนาที่ดำเนินการ มันก็เป็นความผิดถึงกกต.
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้มาตรา 20 ของพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาเขาถึงห้าม
ครับ
มิให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง จงใจไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ อยู่ในมาตรา 20 เนี่ยหรือทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำการอื่นใดเพื่อขัดขวางไม่ให้การเป็นไปตามกฎหมายประกาศระเบียบหรือคำสั่ง
ครับ อืม
ของกกต.
ครับ
ที่เขามีอยู่
ครับ
เขากำหนดโทษเอาไว้1 ปีถึง10 ปีปรับ
อืม
20,000 ถึง
ครับ
200,000 และสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งถึง10 ปี
ครับ อาจารย์แต่ว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่กกต.ไม่จงใจจะไม่ปฏิบัติหรือว่าขัดขวางไม่ให้เกิดการเลือกตั้ง
ครับ ต้องดูว่า
แต่มันมาจากกลุ่มบุคคลทางการเมืองที่ไปเป็นอุปสรรคและขัดขวางไม่ให้เกิดการเลือกตั้ง
กกต.มีอำนาจทั้งหลายทั้งปวงในการที่ดำเนินการให้ เกิดความเรียบร้อยในการเลือกตั้งได้
ครับ
ไม่ใช่ไป
อืม
แช่ไว้ตรงจุดที่เขาจะมามีปัญหา
อืมครับ
เพราะว่ากกต.มีอำนาจมาก
อืม
ทั้งกฎหมายรัฐธรรมนูญและกฎหมาย
ครับ
เกี่ยวกับการเลือกตั้งทั้งหมดนี่
ครับ
จะขอให้ใครมาช่วยงานอย่างไหนก็ได้ไม่ว่าตำรวจทหารหรือ ใครหน่วยใดทั้งสิ้น
ครับ อืมครับเพราะงั้นสรุปก็คือว่าในการที่จะให้รัฐบาลรักษาการต้องพ้นออกไปจากการเป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ย
ครับ ต้องตรวจสอบกันว่าเป็นความผิดของใคร
ไม่ ครับแต่ว่าไม่มีในแง่ของการที่จะใช้มาตรการทางกฎหมายอะไรในแง่ของรัฐธรรมนูญถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ว่าถ้าใช้ให้มีการไปดำเนินการมีการฟ้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการที่มีการไปฟ้องในหลายคดีของรัฐบาลชุดนี้ต่อศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าศาลรัฐธรรมนูญมีการวินิจฉัยออกมาว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ อันนี้จะเป็นทางหนึ่งในการที่จะต้องให้รัฐบาลรักษาการต้องพ้นไปด้วยไหมครับเช่น ประเด็นเรื่องของการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวถ้าปปช.ชี้ออกมาซึ่งก็ชี้ออกว่ามีการทุจริตเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีการยื่นถอดถอนรวมทั้งในวันที่ 12 มีนาคมนี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญก็จะมีการวินิจฉัยประเด็นเรื่องโครงการ2ล้านล้าน ประเด็นต่างๆเหล่านี้ถ้าออกมาบอกว่าเป็นความบกพร่องผิดพลาดของรัฐบาลหรือมีการลักษณะที่กระทำต่อการขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือขัดต่อกฎหมายเนี่ยนั่นหมายถึงว่ารัฐบาลก็ต้องพ้นไปโดยกรณีนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับรัฐบาลรักษาการ
ไอเหตุ สองเหตุที่คุณจอมยกขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ครับ
ไม่ใช่เรื่องจากการยุบสภา
อ่า
ซึ่งถ้ามีเหตุเหล่านี้ถ้าเป็นความจริงอย่างที่ถามตั้งคำถามมา
ครับ
อย่างที่กล่าวหากัน
อือฮึ
ที่อีกฝ่ายหนึ่งกล่าวหา
ครับ
ก็เป็นเรื่องซึ่งสามารถจะยื่นได้โดยไม่จำเป็นต้องเป็นรัฐบาลรักษาการ
อ๋อ
ตอนไหนก็ทำได้
อ๋อครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลรักษาการหรือรัฐบาลปกติ
โดยกฎหมาย ก็เยอะก็ยื่นได้ถ้าตัวอยากจะยื่น
ก็ยื่นได้ อ่า ครับแต่เมื่อยื่นแล้วก็ศาลวินิจฉัยออกว่ามีความผิดจริงขัดต่อรัฐธรรมนูญจริงขัดต่อกฎหมายจริงทุจริตจริง
กล่าว
นั่นหมายถึงว่ารัฐบาลรักษาการก็สามารถที่จะพ้นออกจากการเป็นรัฐบาลรักษาการได้ทันทีเหมือนกัน
ต้องดูต่อไปอีกว่าข้อที่เขายื่นเขาอาศัยกฎหมายอะไรอาศัยมาตรา
หรือยังไง ครับ
68 ใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าโดยปกติแล้วศาลรัฐธรรมนูญเป็นศาลเฉพาะคดี
อืม
ไม่ใช่อย่างศาลยุติธรรมที่จะรับคดีอะไรได้ทุกอย่าง
อืม
ใครไปร้องก็รับวินิจฉัยใครไปร้องก็รับวินิจฉัย
ครับ
ไม่มี
อืม อืม
อาศัยมาตรา68แค่นั้นน่ะ
ใช่ครับ
มาเป็นข้ออ้าง
อืม
ที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหา
อ่าฮะครับ
ที่เขาว่างั้น
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่เขาจะไปสู้คดีกัน
อืม ครับ
ขณะนี้ยังฟังข้อเท็จจริงไม่ได้ว่าเป็นยังไงแน่
อืมครับ
ไม่ใช่
อืมครับ
มันเป็นเรื่องที่เขากล่าวหากัน
อ่าครับ ถ้าอย่างนั้นมองว่าการทำหน้าที่ของอย่างศาลรัฐธรรมนูญนะฮะซึ่งก็เรียกว่าแน่นอนเป็นศาลการเมืองแหละแล้วก็มักจะใช้มาตรา
ครับ ครับ
68 เนี่ยอยู่บ่อยครั้งเหมือนกัน
ครับ
ในฐานะที่เป็นอดีตผู้พิพากษาเนี่ยวิเคราะห์อย่างไรครับการใช้มาตรานี้อยู่บ่อยครั้งและก็ศาลรัฐธรรมนูญเองก็มักจะวินิจฉัยประเด็นที่เกี่ยวข้องกับมาตรา 68 อยู่บ่อยครั้งในช่วงของความขัดแย้งทางการเมืองที่เป็นอยู่เวลานี้ครับ
ก็ นักกฎหมาย ถ้าคิดเทียบจำนวนกันแล้วเขาพูดกันมาตั้ง2 ปีแล้วนี่นะ
ครับ
ไอ้เรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญ มารับคำร้องเอง ตามมาตรา68เนี่ย นักกฎหมาย เกือบจะ 100% น่ะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะเขาก็ไม่เห็นด้วย ซึ่งมันผิด ไม่ถูกต้องตามเจตนารมณ์ของมาตรา68
ครับ
เพราะว่ามาตรา68วรรค 2เนี่ยเขาบอกให้ยื่นต่ออัยการสูงสุด
ครับ
เขาให้ทำการตรวจสอบเสียก่อน บทมาตราเนี่ยมันมีบทบัญญัติต่อไปข้างท้ายอาจจะมีการยุบพรรคการเมืองอาจจะมีการ
อืม
เพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง
ครับ อืมครับ
มันเป็นเรื่องที่เขาต้องการให้หน่วยงานอื่นทำการกลั่นกรองข้อเท็จจริงเสียก่อนเขาถึงโยนไปให้อัยการสูงสุดจัดการ
ครับ
แบบเดียวกันยุบพรรคการเมืองตามพระบัญญัติพรรคการเมือง
ครับ
ซึ่งต้องผ่านนายทะเบียนพรรคการเมืองและคณะกรรมการการเลือกตั้งทำการกลั่นกรองเสียก่อน
อืมครับ
เพราะเรื่องที่จะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องใดที่จะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญได้โดยตรงมันจะมีกำหนดบอกไว้ในรัฐธรรมนูญนี้
ครับ
มีหลายมาตราซึ่งผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้ว
อืมอืมครับ
บางเรื่องต้องส่งผ่านประธานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
หรือประธานรัฐสภาหรือประธาน วุฒิสภา
อืมครับ
เพื่อส่งต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ อืม
เนี่ยมันมีอยู่3อย่างเนี่ย
ครับครับ
ทีนี้ในกรณีที่มาใช้มาตรา6อะไรๆก็68ว่าเป็นการได้มาซึ่งอำนาจโดยการปกครองประเทศโดยไม่ใช่วิธีทาง
ตามรัฐ
ตามที่บัญญัติไว้รัฐธรรมนูญนี้
ครับ
มันจะไปได้อำนาจอะไรเล่าในเมื่อ แนวทางของกฎหมายเลือกตั้งมันก็มีอยู่อย่างนี้
ครับ
รัฐบาลเขาก็เป็นรัฐบาลอยู่แล้วเขามีอำนาจอยู่แล้ว
อืม
จะบอกว่าเลย30 วันไปแล้วจะอยู่โดยอะไร
ครับ ครับครับครับ สุดท้าย ท่านคิดว่า คุณยิ่งลักษณ์จะสามารถที่จะรอดพ้นเงื้อมมือขององค์กรอิสระไหมครับในการที่ต้องพ้นไปจากการเป็นรัฐบาลรักษาการ
อยากจะถามอยากจะพูดเรื่องอื่นสักนิดหนึ่งนี่
จะรอด เรื่องอื่นคือเรื่องอะไรฮะ
ไอ้เรื่องนี้แหละเรื่ององค์กรอิสระนี่แหละ
ครับ
ผมได้ดูองค์กรอิสระมาตั้งแต่ รัฐธรรมนูญปี 2540 ตอนนั้นผม
ครับ
เป็นที่ปรึกษาอยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งชุดแรก
ครับ
ตามหลักแล้ว บ้านเมืองเรามีองค์กรอิสระหรือองค์กรต่างๆขึ้นมาก็เพื่อต้องการช่วยให้ มาช่วยกันสร้างสรรค์ความเจริญความดีงามให้กับชาติบ้านเมือง
ครับ
ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองแก่ประชาชน
อืม อืม
แต่เราเวลาผ่านมาหลายๆปีเข้า ผมสังเกตการทำงานขององค์กรอิสระต่างๆเหล่านี้
ครับ
ผมไม่อยากจะใช้คำว่า องค์กรเหล่านี้ ความจริงแล้วเป็นความผิดของบุคคลบุคลากรที่เขาเอาไปทำหน้าที่ในองค์กรเหล่านี้
อ๋อ ไม่ได้เป็นความผิดขององค์กร
ไม่ใช่ความผิดองค์กรถ้าองค์กรเนี่ยถ้าเผื่อตั้งขึ้นมามันดีแต่ว่าตัวบุคคลที่เข้าไปอยู่น่ะ
อ่า ที่เข้าไปอยู่ในองค์กร
มันดีตามที่
เจต
บ้านเมืองเจตนารมณ์ไหม
อ่าครับ
อย่างเช่นกกต.เขากำหนดคุณสมบัติมาตราแรกเลยบอกว่าต้องมีคุณสมบัติประเภทที่
อืม
มีความเป็นกลางทางการเมืองและมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
อืม ครับ
ผมก็สังเกตดูมา4ชุดทั้งชุดนี้
ครับ อืม
ผมก็ดูมาตลอด
ครับ
ก็เห็นอะไรในแต่ละชุดก็มีลีลาพิสดารแตกต่างกันไปบ้างบ้างน้อยบ้างแต่ก็จะไม่พูดในที่นี้แหละ
อ่า การไป ครับ ครับ แล้วองค์กรอิสระอื่นๆแล้วฮะ
องค์กรอิสระอื่นๆก็เหมือนกัน
อืม ครับ
มันคือแทนที่จะ
อืม
ทำให้มันดี
ครับ
ตามเจตนารมณ์ขององค์กรแต่ละองค์กร
อืม ครับ
แต่ว่าทำเป็นสองมาตรฐานมั่ง
อืม
ทำไม่เสมอภาค
ครับ
หรือทำในลักษณะที่
อืมคือจริงๆแล้วเจตนารมณ์ของการที่มีองค์กรอิสระก็คือการมาตรวจสอบฝ่ายบริหารสร้าง
ครับ
มาตรฐานทาง ความกระบวนการยุติธรรม
ครับ
ก่อให้เกิด หลักธรรมาภิบาลในองค์กรต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็พยายามที่จะให้
ครับ ครับ
แต่ละองค์กรหรือการตรวจสอบการทำงานของรัฐฝ่ายต่างๆเนี่ยเป็นไปด้วย
ใช่ ให้เป็นไปเพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองแค่และแก่ประชาชน
ของประชาชน แต่ว่าเจตนารมณ์นี้อาจารย์ยังมองว่า
ไม่ไปถึงฝั่งตามเจตนารมณ์นี้เพราะตัวบุคลากรที่ไปอยู่ในองค์กรนั้น
อืม
เอาองค์กรมาเล่นการเมืองเสียเอง
อืมครับ
เลยยุ่งกันใหญ่
อืมครับครับ
เกิดความไม่เป็นกลางเกิดความไม่เป็นธรรม
อืม ครับ ทีนี้ถ้าอย่างนั้นเราจะมีการ
ต้องปรับปรุงแก้ไขพวกนี้
ปรับยังไงฮะ
ต้องแก้ไขเยอะ
อืม
ต้องแก้ไขเยอะ
ครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมาดูในส่วนของรัฐบาลรักษาการของท่านยิ่งลักษณ์ก่อนสุดท้ายเนี่ย
ครับ
จะรอดไหมครับกับองค์กรอิสระทั้งหลายที่เตรียมที่จะเล่นงาน
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเพราะผมไม่ใช่ตัวบุคคลที่จะวินิจฉัย
ครับ
เพราะว่าผมเห็นเขาวินิจฉัยกัน บ้าๆบอๆเยอะ
<laughs> ครับ
โดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญบ้าง
เออ
ศาลแพ่งเมื่อ 2-3 วันนี้ก็แปลก
ครับเดี๋ยวจะอาจจะถูก
ๆผมไม่ได้กลัวหรอก
ครับเดี๋ยวถูก
เพราะผมวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตตามหลักวิชา
ครับ อืมครับ
เพราะว่ากฎหมายเขาให้อำนาจฝ่ายบริหารทำอย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ยแต่ตัวไป
อืม
ห้ามในส่วนที่ขัดแย้งต่อกฎหมาย
อืมอืมครับ
หรือ การใช้
ครับ
องค์กรบางองค์กรเป็นเครื่องมือในการที่จะ
ครับ
มาดำเนินการอะไรกันเนี่ย
อืม
คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญหลายกรณี
ครับ
ก็มีนักกฎหมายไม่เห็นด้วยเยอะแยะ
ครับ
ผมก็เคยออกมาพูดหลายครั้ง
ครับครับซึ่งก็คงจะต้องตรวจสอบนะฮะองค์กรอิสระนี้กันต่อ
ครับ ก็ต้องตรวจสอบ
ประชาชนก็ต้องตรวจสอบนะครับในการตั้งคำถามหรือทวงถามองค์กรเหล่านี้ด้วยเช่นกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ขอบพระคุณท่านมากที่ร่วมรายการนะครับหมดเวลาแล้วขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ ครับครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมอาจารย์อุดมมั่งมีดีผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ